ไส้ไหมมันไส้ไหม แล้วรักไหมรักไหม
ถ้าไม่มีเธอชีวิตฉันคงลำบาก
เดี๋ยวทีมงานช่วยเก็บลูกกระเดือกที่อยู่ข้างหน้าไว้ด้วยลูกหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
นะฮะ
อันนั้นก็
สักนิดก็ชื่นใจ อยู่คนเดียวอย่างนี้อยากมีคนมาเซอร์ไพรส์ก็ มาดูที่พ่อหนุ่มขวัญใจสาวๆ ทั้งในจอและนอกจออย่างพี่ตุ้ยเกียรติกมลกันบ้าง ก็วันเนี้ยพี่ตุ้ยของเราเขามีโชว์คอนเสิร์ตกันที่คลื่นร้อน เก้าหนึ่งห้า Hot เอฟ เอ็ม กับงาน Hot on Ground และงานนี้เจ๊ก็เลยมาดักรอกันตั้งแต่หัววันกันเลยทีเดียว แต่รู้สึกว่าโชว์ใกล้จะเริ่มแล้วแหละ งั้นไปชมกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยกลับมาแซวทีหลัง
จ๋า ตอนนี้เป็นนักร้อง <laughs> มีเรียกพี่ดินด้วยนะขอบคุณมาก แปลว่าดูอยู่ใช่ไหม
ถ้าไม่มีเธอชีวิตฉันคงลำบาก ถ้าไม่มีเธอ แล้วฉันจะรักใคร จะมีใครให้รักเพราะเธอ คือรักครั้งแรกของชีวิต เพราะเธอคือคนสุดท้ายของหัวใจ
ร้องร้องเพลงกันอยู่ก็มีเสียงแซวจากแฟนละครผู้ใหญ่หลีกับนางหมาลอยขึ้นมาบนเวทีอยู่ตลอดตลอดตลอด และก็ทำเอานายตุ้ยของเราเขินไปเลย
หล่อจังเลย <laughs> ชมกันสักขนาดนี้ ระวังลูกกระเดือกกิ้งออกมาด้วยนะฮะ
ฉันเป็นแค่ไฟ ตะเกียงมีเพียงแสงรำไร อาจดับลงทุกเวลาที่ลมพัดพาผ่านไป
แต่เจรู้สึกได้ว่ามาดูคอนเสิร์ตพี่ตุ้ยครั้งนี้เนี่ยยังก็มาดูทอล์กโชว์ไปด้วยในตัว ถ้าไม่เชื่องั้นไปดูกันเอาเองเลยละกัน
เดี๋ยว เดี๋ยว ดีเจคืนนี้เป็นอะไรกันนะไม่ต้องเสียงดังกันตลอดเวลา
จริงๆครับพี่ครับ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
สุดยอดครับพี่
โซนนี้ได้อยู่นะเนี่ยเกาหลี เดี๋ยวทีมงานช่วยเก็บลูกกระเดือกที่อยู่ข้างหน้าไว้ด้วยลูกหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
นะฮะ
อันนั้นกระเทยครับพี่
เมื่อกี้ผมเนี่ยเพลงแรกคุณจะหายไปทำไม
ให้รู้ซะบ้างให้รู้ซะบ้าง
เขาไม่ชอบคนมีเครา
เออ อันนี้เลี้ยงด้วยอะไรอะครับ เป็นอาหารเม็ดหรือว่า
คนไม่ได้ปลาเอาอยู่ฮะผู้ใหญ่ดีกันมาฮะก็ได้เห็นกันอยู่ก็อยากดูละครผมก็เจอกันได้ทางช่องสามครับ
โอ้สุดยอดเล่นเป็นอะไรครับ
นะ เอ่อเล่นเป็นตัวร้ายฮะ
อ๋อ
ครับ นางมาอยู่นี่
นางมา
โอ้โห
อันนี้นางมาร้าย ผู้ใหญ่ลีกับนางมาสนุกมาก
ฮะด้วยหน้าตาผมอินเทรนขนาดนี้เรื่องหนึ่งรอจ่ออยู่
อะไรครับพี่
เขยบ้านนอก
โอ้โห
ฮะ
งาน Hot on ground วันนี้ก็จบลงแบบฮาๆตามสไตล์ของนายตุ้ยเขาแหละ แต่สัปดาห์หน้าขอบอกว่าเราจะตามนายตุ้ยไปมันยกก๊วนกันที่งาน True Music Party ตอน True Move ดูฟรียกก๊วนกันบ้าง เตรียมตัวรอได้เลยจ้า
ใครใคร แค่เธอทิ้ง ให้ฉันยอมให้คืนให้ดูหน่อย